พระเอกของเราในตอนนี้ก็ต้องเรียกว่าน่วมกันสุดๆเลยนะครับแม้จะมีการเปิดตัวร่างฟอร์มใหม่อย่างบูเชลฟอร์มก็ตามแต่ก็คงต้องถือว่าน่วมกันสักรอบก่อนที่จะได้ลังอัปเกรดกันสำหรับเนื้อหาในตอนนี้ก็เปิดมาด้วยการทิ้งระเบิดแบบ2ลูกใหญ่ๆเมื่อโชมะได้ไปหาเดนเต้เพื่อสอบถามเรื่องของวาเลนเดนเต้บอกว่าการใช้พลังของโกจิโซนั้นเป็นเอกลักษณ์ที่โชมะที่เป็นลูกครึ่งกรานิวเท่านั้นถึงจะใช้ได้ดังนั้นการดัดแปลงของวาเลนก็คือการทำให้เขามีพลังของกรานิวอยู่ในร่างและคนที่จะมีแนวคิดแบบนี้ก็คงต้องเป็นกรานิวกันเท่านั้นแต่โชมะเองก็คิดว่าเป็นไปไม่ได้หรอกเพราะฮันโตะเกลียดชังกรานิวแบบสุดๆเรื่องนี้ก็จะเป็นการบอกใบ้กันหรือเปล่าว่าซูกะก็คือกรานิวกันแน่ๆแม้ว่าเขาจะไม่มีปากตรงท้องกันก็เถอะส่วนตัวผมเองก็เดาว่าซูกะเป็นกรานิวหมาป่าที่ลักพาตัวแม่ของฮันโตะไปกันนะครับส่วนอีกเรื่องก็คือโชมะได้พูดถึงเรื่องการที่เขารู้สึกเจ็บแปลบเมื่อได้เห็นภาพแม่ของฮันโตะเดนเต้ก็ยอมรับว่าโชมะมีความทรงจำบางส่วนที่หายกันไปจริงๆโชมะก็บอกว่าที่ลุงเดนเต้ยังจำชื่อของเขากันไม่ได้เลยแต่นั่นก็เป็นเพราะเดนเต้แก่เท่านั้นแหละผมเองก็ยังเชื่อว่าโชมะไม่น่าจะใช่กรานิวหมาป่ากันนะครับเพราะถ้าเป็นจริงหลายๆอย่างก็ดูจะขัดกันมากแต่เรื่องความเกี่ยวข้องผมว่าน่าจะมีกันแน่นอนส่วนจะมารูปแบบไหนก็คงต้องรอดูกันต่อไปเมื่อโชมะกลับมาที่ร้านแฮปปี้พาเระซาจิกะก็ได้ทำเค้กบูชเดโนเอลเพื่อเตรียมเอาไว้สำหรับงานปาร์ตี้คริสต์มาสที่จะจัดขึ้นเร็วๆนี้ซึ่งโชมะเองก็เพิ่งเคยได้กินเค้กเป็นครั้งแรกเมื่อเขากินเข้าไปบูเชลโกจิโซก็ได้ออกมากันเช่นเคยตรงนี้เราก็จะได้เห็นฉากย้อนอดีตกันอีกครั้งกับงานวันเกิดของชีต้าและจี๊บโชมะพยายามจะไปร่วมฉลองด้วยแต่สองฝาแฝดก็มาใยดีกับของที่โชมะเอามาให้แถมยังขับไล่ไสส่งกันอีกตัดกลับมาที่ช่วงปัจจุบันทั้งคู่ก็กำลังจะหาทางแก้แค้นโชมะให้ได้โชมะรู้สึกถึงที่ซาจิกะสามารถทำเค้กที่อร่อยขึ้นมาเองได้ซาจิกะก็เลยจะสอนเขาทำเค้กกันบ้างก็เป็นฉากที่ออกมาฮาๆกันดีนะครับซึ่งโชมะก็ตั้งใจจะทำเค้กนี้ให้กับซาจิกะทางด้านฮันโตะที่กำลังคิดว่ากำลังจะลงข้อมูลของกรานิวในอินเทอร์เน็ตกันดีไหมแต่เขาก็พบว่าเรื่องของกรานิวกับ KAMEN RIDER กลายเป็นไวรัลกันไปแล้วเขาเองก็คงไม่จำเป็นต้องลงกันก็ได้ฮันโตะได้ข่าวของคนที่หายไปและก็มั่นใจว่ามันน่าจะเป็นฝีมือของกรานิวจึงได้ออกไปตรวจสอบและเขาก็ได้พบกับนักดนตรีข้างถนนที่มีชื่อว่าคานิที่ตัวตนที่แท้จริงของเขาก็คือกรานิวโรโจ คานี้รับบทโดยคุณโยสุเกะคิชิ ผู้เคยรับบทเป็นซาโซริออเรนจ์หรือสติงเกอร์จากขบวนการคิวเรนเจอร์กรานิวโรโจก็ได้มีการบ่นออกมาว่าตั้งแต่แรงโก้ได้ขึ้นมาเป็นประธานคำสั่งก็เริ่มยุ่งยากกันมากขึ้นเพราะต้องเน้นคุณภาพของมนุษย์กันด้วยแต่ตัวเขานั้นเป็นพนักงานแบบยุคเก่าที่เน้นปริมาณกันมากกว่าทำให้เขาต้องมานั่งเล่นดนตรีให้คนได้ฟังกันด้วยและตลอด 20 ปีที่ผ่านมามันก็เป็นงานง่ายๆอย่างการจับตัวมนุษย์เท่านั้นวาเลนที่ได้ยินคำพูดนี้ถึงกับต้องเดินไปถามว่ารู้จักกรานิ้วหมาป่ากันหรือเปล่าแต่กรานิ้วโรโจก็ไม่สนใจแล้วก็หนีกันไปนะครับแรงโก้ที่พากรานิ้วราเกะนายมาให้กับนีเอลซึ่งเขาก็กำลังจะเริ่มการดัดแปลงกันแล้วตรงนี้ก็มีการบอกกันว่าปกติแล้วกรานิ้วจะไม่มีร่างมนุษย์ต้องถูกดัดแปลงกันก่อนในฉากที่แรงโก้คุยกับกรอตต้าผมว่าก็ดูน่าสนใจดีตรงที่กรอตต้าเองก็ยังดูเป็นห่วงฝาแฝดกันอยู่ทางด้านฝาแฝดชิต้าและจีบก็ได้หลอกล่อโชมะให้ออกมาตามแผนกันได้ซึ่งโชมะตอนแรกก็ได้ใช้ร่างบุชเชลฟอร์มจัดการกับเอเจนต์กันไปได้แต่เมื่อทั้งคู่ได้แปลงร่างเป็นกรานิวก็ต้องเรียกว่าตึงมือกันสุดๆซึ่งจากบล็อกของเว็บ Official ก็ระบุกันเอาไว้ว่าร่างกรานิวของชิต้าและจีบก็มีต้นแบบมาจากหมาป่าที่อยู่ในตำนานนอสจุดสังเกตก็คือต่างหูของทั้งคู่ในส่วนของอาวุธประจำตัวชิต้าจะเป็นปืนส่วนจีบก็จะเป็นมีดสั้นถามว่าทำไมฝาแฝดชิต้าและจีบถึงดูจงเกลียดจงชังโชมะกันนักเหตุผลผมว่าก็คงจะพอเดากันได้ไม่ยากว่าตั้งแต่มีโชมะและแม่มาพ่อก็คงไม่สนใจสองแฝดกันอีกเลยขนาดงานวันเกิดก็ยังไม่ได้มาร่วมแต่ยังไงผมว่าตอนหน้าก็คงจะมีเล่าอะไรกันเพิ่มเติมนะครับในฉากการต่อสู้ของ KAMEN RIDER GAVV กับชิต้าและจีบก็นับว่าดูโหดอยู่เหมือนกันเพราะมีการกระชากชุดเกราะแล้วโจมตีเข้าไปตรงๆถ้าเป็นชิน KAMEN RIDER หรือ KAMEN RIDER แบล็กซันเราคงได้เห็นฉากเลือดกระฉูดกันไปแล้วซึ่งกาบุก็ต้องงัดทุกฟอร์มออกมารับมือแต่ก็สู้กันไม่ค่อยจะได้จนสุดท้ายกาบุก็ได้ใช้แรงเฮือกสุดท้ายโจมตีด้วยร่างบุชเชลฟอร์มแต่ด้วยแรงระเบิดก็ทำให้เขาต้องตกหน้าผากันไปในตอนต่อไปโชมะสามารถหลบหนีจากการโจมตีของชีต้าและจี๊บมาได้เขาได้ถูกฮันโตะช่วยเอาไว้แต่ถึงจะรอดพ้นมาร่างกายของเขากลับเต็มไปด้วยบาดแผลแต่ทว่าชีต้าและจี๊บก็ยังคงโกรธและออกอาละวาดทั้งคู่สามารถหลอกล่อโชมะออกมาได้สำเร็จมาตัดสินเรื่องราวกันที่นี่เถอะโชมะแปลงร่างเป็นกาบุและต้องเข้าปะทะกับชีต้าและจี๊บอีกครั้งในร่างของสัตว์ประหลาดในตอนตื่นขึ้นอย่างปาฏิหาริย์เคกิ้งไฮไลท์ของตอนหน้าก็จะเป็นการเปิดตัวร่างอัปเกรดแรก KAMEN RIDER GAVV เคกิ้งฟอร์มนั่นเองจะออกมาอลังการกันขนาดไหนก็ต้องมารอติดตามชมกันนะครับส่วนสองแฝดจะสู่ขิตกันเลยไหม ผมก็เดาว่ายังหรือเต็มที่อาจจะมีไปกันก่อนคนหนึ่งเพราะผมคิดว่าดูจะเร็วกันเกินไปหน่อยที่จะตัดบทตัวหลักตัวหนึ่งในตอนนี้และนี่ก็เป็นเรื่องทั้งหมดจาก KAMEN RIDER GAVV ในตอนที่ 13 และคนอื่นๆมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างสรุปแล้วซูกะจะเป็นกรานิวหมาป่าหรือจริงๆแล้วเขาก็คือนีเอลกันดีและคาดหวังกับร่างอัปเกรดแรกอย่าง Caking Form แบบไหนกันบ้างก็ลองมาพูดคุยกันได้ด้านล่างนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชมไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ